มีเซลล์อะไรบ้างนะคะ ที่จะทำให้เรามีค่าคอมมิชชั่นสูงๆ หรือมีรายได้สูงๆนะคะ ก็จะมีเซลล์อย่างเช่นนะคะ เซลล์ขายรถ ไม่รู้ว่าปัจจุบันมันก็จะสูงอยู่หรือเปล่านะคะ เซลล์ขายบ้าน เซลล์ขายคอนโด เซลล์ขายเครื่องมือแพทย์ เซลล์ขายยา เซลล์ขายงานโครงการ งานโปรเจกต์ เซลล์ขายงานระบบนะคะ อันนี้เป็นต้นเซลล์ขายแบบพวกวัสดุก่อสร้าง วัสดุเครื่องมือก่อสร้างต่างๆค่ะ แต่สินค้าอะไรที่ขายยากหน่อย ใช้เซลล์เป็นตัวผลักดัน เป็นตัวที่จะกระตุ้นให้เกิดการซื้อขายเนี่ย อันนี้ก็อาจจะต้องใช้ทักษะใช้ความสามารถที่เยอะนิดนึง หรืออาจจะต้องติดต่อหลายหน่วยงานนะคะ ก็ไปลองดูค่ะว่าน้องสนใจงานขายแบบไหน ลองไปเลือกดู product ก่อนว่าชอบและถนัดแบบไหน แต่ทุกอย่างคือมันเรียนรู้กันได้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วตัวพี่ตอนที่เริ่มต้นก็ไม่ได้มีประสบการณ์จากงานขาย แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะชอบงานขาย แต่พอทำไปทำมาแล้ว เรามี passion ในงานนี้ เรารักหลงไหลในงานนี้ค่ะ ต่อให้มีปัญหาเราก็ยังสนุกอยู่กับมันได้ ไม่ใช่ว่าตัวรายได้ที่มากเป็นตัวจูงใจนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไปยึดติดกับแค่รายได้อย่างเดียวเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราท้อแล้วถอยแล้วหยุดไม่อยากทำงานไปเองอะค่ะ